เออวันนี้ จะมา อธิบายเรื่อง ทำศิลาแลงก้อนครับนะฮะ โดยนำศิลาแลงก้อนมาจากแหล่งของมันนะฮะ แหล่ง ตามบ่อตามดินภูเขาครับที่กองอยู่เต็มนะฮะเสร็จแล้วก็ เอาเครื่องเครื่องตัดครับ นะ อืม เอาเนี่ยฮะเอา เอามาทำฮะมาทำศิลาแลงครับฮะ ศิลาแลงอืมฮะตัดมาเป็นก้อนตามรูปแบบที่เราต้องการครับนะ อันนี้ก็ก้อนหนาสิบเซน สี่สิบคูณสี่สิบครับ จะมีก้อนเล็ก ไซส์มาตรฐานครับ ยี่สิบสี่สิบ แปดเซนครึ่งครับอ่า อ่า จากหินก้อนนะฮะก็มาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า นะฮะมาเป็น หินศิลาแลง สวยงามมากครับ มันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของศิลาแลง ที่เพิ่งทำครับนะฮะ เพิ่งทำครับเพิ่งทำ สวยงามมากครับ เอาไว้ตกแต่งอาคารครับบ้านช่องครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจะพาชมโรงงาน ตัดครับ